สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้พี่เล็กมาขอพรหลวงพ่อปลดหนี้เนาะแบ่งปันกันนะครับ ก็ขอโชคลาภในงวดต้นปีนะครับ แบ่งปันกันตามหลักพี่เล็กก็จะจุดดูคนเดียวแต่ว่า2งวดแล้ว <laughs> งวดที่แล้วก็แบ่งปันนะแล้วงวดนี้ก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่แบ่งปันกันนะครับ2งวดละที่พี่เล็กแบ่งปันเนาะก็งวดที่แล้วไม่เข้าเป้าไม่เป็นไรงวดนี้เราก็ขอพรท่านก่อนก็คือเป็นงวดต้นปีเนาะออกวันที่17นะครับออกวันที่17สวัสดีพี่เชอรี่ครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีทุกคนเลยครับถ้ามีธุระก็ไปทำงานก่อนก็ได้มาดูย้อนหลังได้ครับว่าเป็นเลขอะไรเพราะว่ากว่าธูปจะหมดก็อีกนานอยู่ <laughs> กว่าธูปจะหมดก็อีกนานอยู่ก็อย่างพี่เล็กเดี๋ยวบอกก่อนนะก็คือพี่เล็กอธิษฐานหลวงพ่อปลดหนี้นะครับนะเพราะว่าเราก็เป็นลูกศิษย์ท่านเนาะเราก็เหมือนกับแบบว่าขอพรองค์ท่านให้ช่วยปลดหนี้ปลดอะไรอย่างเงี้ยนะพี่เล็กก็ตามหลักแล้วก็จุดดูเองตามหลักแล้วก็จุดดูเองแหละแต่ทีนี้ <laughs> ว่า2งวดนี้ก็อยากจะแบ่งปันนะฮะอยากจะแบ่งปันงวดที่แล้วเป็นงวดส่งท้ายปีก็ไม่เข้าเป้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะก่อนหน้านั้นก็ได้อยู่นะไม่เป็นไรแล้วก็งวดนี้เป็นงวดต้นปีก็เลยคิดว่าอ่ะลองมาจุดขอพรองค์ท่านอีกสักครั้งหนึ่งนะครับนะขอปลดหนี้ต้นปี <laughs> ก็เลยแบ่งปันนะครับผมเขาบอกว่าถ้าดูคนเดียวก็ได้อยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าเราแบ่งปันแล้วถ้าเกิดว่าหวยเข้าเป้าอย่างเงี้ยเราก็จะได้บุญด้วยนะครับพี่เชอรี่บอกว่าเย่สวัสดีจ้ารอลุ้นนะครับผมครับนะเป็นธูปที่เขียนว่าแม่น้ำหนึ่งแต่ว่าไม่เกี่ยวนะแต่ไม่เกี่ยวเป็นเหมือนกับเขาปั๊มมาเฉยๆแต่ว่าเราจุดธูปเนี่ยเราระลึกถึงองค์หลวงพ่อปลดหนี้นะครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะไปถวายกรวยที่เป็นถวายกรวยให้กับทางวัดด้วยนะฮะถวายกรวยจราจรนะเพราะว่าพี่เล็กก็สั่งใน Lazada มาเดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปแล้วเดี๋ยวจะเอาไปถวายที่วัดนะไม่ถวายกับพระนะไปวางไว้เลยแบบปิดทองหลังพระเลยนะฮะไม่ต้องให้ใครรู้ว่าเราเอาไปถวายเราไปถึงเราก็อธิษฐานหาหลวงพ่อปลดหนี้แล้วก็วางไว้เลย <laughs> พี่เจอรี่บอกว่าอย่าให้ตรงกับเลขอั้นนะ <laughs> สาธุนะครับสาธุนะครับ เมื่อกี้เดี๋ยวพี่เล็กเล่าให้ฟังนะ เดี๋ยวพี่เล็กเล่าให้ฟังเมื่อกี้ ก็คือไฟที่บ้านเนี่ย มันจะเป็นดวงหลอดกลมนะครับ เป็นไฟ LED ตรงโซนหน้าครัวเนี่ยจะมีอยู่สองดวง โซนหน้าครัวจะมีสองดวง แล้วก็มีหลอดไฟ warm อยู่สี่ดวง มีหลอดไฟ warm อยู่สี่ดวง แต่ทีนี้อีตรงโซนหน้าครัวที่พี่เล็กจุดธูปตรงเนี้ย มีสองดวงที่เป็นหลอด LED คือหลอดหนึ่งเนี่ย ดับมาตั้งนานแล้ว แล้วมันต้องใช้บันไดสูงเพื่อที่จะปีนขึ้นไปเปลี่ยนหลอดไฟ แล้วก็เพื่อที่จะปีนขึ้นไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปขยับมันอะ ไปขยับหรือว่าถอดออกมา ทีนี้เมื่อกี้ตอนที่พี่เล็กจุดธูปเนี่ย ก็อยู่ระหว่างการจุดให้ธูปติดนะ อยู่ในระหว่างการจุดให้ธูปติดนี่แหละ ไฟดวงเนี้ยอีที่ดับมาเป็นเกือบปีเนี่ยนะครับ คือพี่เล็กไม่มีบันไดสูงไง ถ้ามีก็คือจะต้องเอาโต๊ะอะมาวางแล้วก็เอาเก้าอี้ปีน ทีนี้กว่าเราจะปีนเราก็ต้องรื้อของบนโต๊ะออกก่อน ก็เลยไม่มีเวลารื้อตั้งแต่ขายออนไลน์ก็ยุ่ง เมื่อกี้ตอนจุดธูปเนี่ยยังไม่ติดดีไฟดวงนี้สว่างเลย ตอนนี้สว่างสองดวงเลย พี่เล็กไม่ได้โกหกนะ อันนี้เรื่องจริง <laughs> เรื่องจริงนะ เมื่อกี้ขนลุกไปทั้งหมดเลยนะ เมื่อกี้พี่เล็กขนลุกเลยนะ ตอนที่จุดธูปเราก็อธิษฐาน อธิษฐานแล้วก็ท่องนะโมด้วยอะไรด้วยก็เฮชาฮายะ จริงๆบทเฮชาฮายะจะเป็นขอพ่อพระพิฆเนศเนาะ แต่ว่าพี่เล็กก็ท่องด้วย เพราะว่าเราก็เป็นศิษย์พ่อพระพิฆเนศเนาะ เราก็อยากจะให้ผลบุญเกื้อหนุน แล้วก็ท่องเฮชาฮายะสังกาบุโน อิบุลานีกะทาอีอา อิบูมุสากะทาอีอา อุมัตมหามามุดุกะเซมุดากุอุตามติบะกาอุอาดุมุสยาสังกาบุโน เราก็ท่องสามจบ ท่องในใจ ทีนี้ไฟดวงนี้ติด อันนี้แบบเข้าโหมดมูเตลูเลยจริงๆนะ เข้าโหมดแบบมูเตลูมากเลยนะครับ แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะ แต่ว่าเมื่อกี้ไฟสว่างจริงอะ พี่เล็กงงเลย ขนลุกไปหมดเลยนะ เมื่อกี้ไฟสว่างจริงขนลุกไปหมดเลย เนี่ยหน้ายังดูชาๆอยู่เลย <laughs> คือพี่เล็กเนี่ยตื่นมาตอนช่วงประมาณ 7:30นะ เตรียมพร้อมที่จะมาจุดธูป 10:59 ทีแรกถามอาจารย์ว่าวันนี้เป็นวันพฤหัสนะ เพราะว่าวันพฤหัสเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ จะเป็นวันไหว้ครูขององค์พ่อพระพิฆเนศเขาจะรู้กันดีว่าวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นวันไหว้ครูขององค์พ่อพระพิฆเนศแต่ทีนี้เราก็ อยากถวายความเป็นศิษย์ของ หลวงพ่อวัดพระธาตุวาโยด้วยเนาะหลวงพ่อปลดหนี้แล้วก็เลยจุดวัน พฤหัสแล้วเราก็มองว่า9 โมงได้ไหมอาจารย์บอกว่า ไม่ได้มันเป็นคือปีมันเลื่อนแล้ว ก็ให้จุดเป็น 10:59 พอ 10:59 พี่เล็กก็เตรียมพร้อมก็จุดเลย นะแต่วันนี้ไม่มีพวงมาลัยถวาย นะแต่ไม่มีพวงมาลัยถวายแต่ก็ ระลึกสักการะในใจนั่นแหละนะครับนะก็รอดูกันนะว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ หรือถ้าใครมีธุระก็สามารถไปทำธุระทำงานกันก่อนได้นะแล้วก็มาดูย้อนหลังเพราะว่าคลิปนี้พี่เล็กก็จะไม่ลบนะครับ หรือเข้าไปดูใน YouTube ก็ได้นะฮะใน YouTube ช่อง Lekky Story Channel พี่เล็กก็จะก๊อปคลิปวิดีโออันเนี้ยเข้าไปลงใน YouTube อีกทีหนึ่งนะฮะ อ่ะรอดูกันนะครับ เลข3มาแล้วพี่เชอรี่บอกเลข3มาแล้ว น้องก็ลุ้นอยู่เหมือนกันครับว่าจะเป็นเลขอะไรต่อเนื่อง จะเป็นเลขอะไรต่อเนื่อง ก็จะเป็นเลข3ตัวอย่างนี้เนาะถ้าเราเล่นเลขล่างเนี้ยเราก็ สามารถที่จะเล่นแบบ สับไปสับมาได้อะไรประมาณนี้นะ สาธุแม่เจเจบอกว่าสาธุ339 สาธุนะครับ ถ้ามี3เนี่ยเราสามารถสลับกันเล่นได้นะครับ เล่นไปซ้ายขวา ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้พี่เล็กก็จะไปถวายกรวยที่วัดพระธาตุวาโยนะเพราะว่าของจาก Lazada ยังไม่มานะ คือเหตุผลเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับเหตุผลที่บอกว่าจะถวายกรวยเนี่ย ก็คือตอนที่พี่เล็กไป วัดพระธาตุวาโยครั้งที่2เนี่ย คือตอนที่เราจอดรถไม่มีกรวยนะแต่ทีนี้ตอนที่รถคันอื่นเขาออกแล้วเขาย้ายกรวยมาไว้ตรงหน้ารถเราแล้วรถเรามันเป็นรถสูงนะ MG ZS มันก็จะเป็นรถ คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นรถ สูง SUV สูงระดับกลางก็จะมองไม่เห็นกรวยเพราะกรวยมันจะเป็นขนาด7 ซม.นะฮะเป็นขนาด7 7 ซม.นะ เราก็มองไม่เห็นเพราะรถเราสูง เราก็เดินหน้าเลยเดินหน้าก็เหยียบดังกรอบ เหยียบดังก๊อบเลยแล้วคนที่เขาขายอยู่แถวนั้นเขาก็ มาช่วยหยุดรถบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอากลวยออกก่อน <laughs> พอเอากลวยออกกลวยแบบบี้เลยนะบี้เป็นแบนเลย ก็ช่วยกันทุบให้แบบว่าให้สามารถใช้งานได้ <laughs> ก็รู้สึกผิดนะฮะเพราะว่าแต่ว่ากลวยนั้นนะตอนเราจอดไม่มีไงแต่รถคันอื่นพอเขากลับเนี่ยเขาก็ย้ายกลวยเพื่อให้ตัวเองออกได้ใช่ไหม ก็มาวางตรงหน้ารถตรงใกล้ๆตรงข้างรถเรา คือมันพอเราเลี้ยวก็ไม่ได้วางข้างหน้ารถหรอกก็วางตรงข้างรถแต่พอเลี้ยวเราก็ต้องหักพวงมาลัยออกใช่ไหมฮะก็เหยียบเลยนั่นแหละนะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมีโอกาสไปครั้งนี้ยังไงก็ต้องไปถวายกรวยแน่ๆเพราะว่าถวายพวงมาลัยก็ถวายอยู่แล้วล่ะเนาะแต่นี้เราก็ถวายกรวยนะ ก็คิดอย่างนั้นนะครับ สาธุนะครับ จริงๆพี่เล็กก็ไม่ได้คิดว่าจะมาใบ้ หวยอะไรแบบนี้หรอกนะแต่ว่าจริงๆตัวเองก็ จุดดูเองอยู่แล้ว ในทุกๆงวดเนาะ งวดละครั้งเพราะว่าจะไม่จุดซ้ำเพราะพอซ้ำก็จะเป็นเลขก็จะเยอะไปแล้วแต่โชคเรา ทีนี้ก็เลยคิดว่าอ่ะแบ่งปันกันไปนะครับแบ่งปันกันไปถูกไม่ถูกยังไงก็ว่ากันไปแล้วก็ เหมือนกับว่าเรามาอยู่ในเพจของพี่เล็กเนี่ย เราได้มาเจอกันเนี่ยเหมือนโชคลาภวาสนาเนี่ยเขาก็คงเกื้อหนุนเรามาให้เรามาอยู่ด้วยกันนี่แหละนะครับมีอะไรพี่เล็กก็แบ่งปัน <laughs> เหมือนเขาลิขิตมาให้เรามารู้จักกัน <laughs> มาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ นั่นแหละรวยเราก็จะรวยด้วยกันนะ ถ้าหากว่าพี่เล็กถูกรางวัลที่หนึ่งนะเดี๋ยวพี่เล็กลูกค้าเพจเนี่ยมีกี่คนนะเดี๋ยวเฉลี่ยแบ่งกัน <laughs> ถ้าแจกคนละพันไม่น่าจะพอไหมฮะถ้าเฉลี่ย 20,000 กว่าคนเนี่ยพี่เล็กว่าน่าจะต้องเหลือคนละ 100ไหม <laughs> จะพอหรือเปล่าไม่รู้ พี่เชอรี่บอกว่า8ตามมาแล้วนะ8ตามมาแล้วครับเดี๋ยวรอดูอีกเลขหนึ่งครับพี่3883มาแล้วเนี่ยนะ <laughs> เล่นบนเล่นล่างได้ครับ ก็ว่ากันไปตามดวงเนาะ อ๋อเดี๋ยวพี่เล็กจะเล่าให้ฟังวันนั้นที่บอกว่า เรียงหวยช้าใช่ไหมฮะที่พี่เล็กบอกว่าเรียงหวยช้าวันนั้นกลับมาจาก พัทยาใช่ไหม วันนั้นกลับมาจากพัทยาเสร็จแล้วก็ ไปถ่ายรายการต่อที่MBK แล้วก็ไปที่งานจอร์จแฟร์ ทีนี้ไปเลี้ยงวันเกิดหลานเขามีหอย ให้เรากินเป็นหอยที่เป็นแบบ เป็นเซตใหญ่อะนะ นั่นแหละพี่เล็กมองว่าหอยเนี่ยน่าจะเป็นตัวการของหอยนี่แหละที่ทำให้เราท้องเสีย แบบรุนแรงเลยอ่ะเกือบจะต้องหามไปหาหมอแล้ว <laughs> เกือบจะต้องหามไปหาหมอแล้ว แต่พอดีโอเคเรารู้วิธีจัดการ กับอาการไงก็เลย หายในวันนั้นแหละเรียงหวยไม่ทันไปวันหนึ่งฮะเสียชั่วโมงการขายไปวันหนึ่ง นะคือหอยเขาคงจะแบบนานๆได้ขายเขาคงจะใส่สารอะไรเงี้ยให้มันอยู่ได้นานอย่างเงี้ยนะครับ นะก็เราก็เลยกลายเป็นเหยื่อ <laughs> กลายเป็นเหยื่อก็ท้องเสียวันนั้น เรียงหวยไม่ได้เลยนะฮะร้าวไปทั้งตัวเลยเพราะว่าพิษ นะฮะ พิษจากการท้องเสียนี่ร้าวไปทั้งตัวเลย พออายุมากๆก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ บอกบางนะ <laughs> พี่เชอรี่หัวเราะใหญ่เลย นะครับเลขอะไรกำลังมาแล้วฮะเลขอะไรสักอย่าง ทำไมเลขนี้ดูสั้นๆดูสั้นๆไหมครับ ขอให้เป็นเลขโชคเลขลาภนะครับขอให้เป็นเลขเฮงเลขรวยนะครับ ขอให้เป็นเลขโชคเลขลาภขอให้เป็นเลขเฮงเลขรวย น่าจะใช่นะครับพี่เชอรี่น่าจะเป็น380นะ น่าจะใช่นะครับ ขอให้เป็นเลขเฮงเลขรวยครับผม ขอให้เป็นเลขโชคเลขลาภ ขอให้เฮงเฮงกันทุกคน เป็นเลขศูนย์จริงๆด้วยครับ เป็นเลขศูนย์จริงๆด้วยครับพี่เชอรี่ ครับผมนะ สรุปแล้วก็คือเป็นเลขศูนย์นะครับทุกคนก็เป็น380เนาะ380นะ นะครับ ก็เป็นเลขนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ มีเฮงมีรวยในงวดต้นปีนะฮะ หวยออกวันที่ 17 นะทุกคน แล้วก็คืนนี้มีไลฟ์สด ไลฟ์สตรีมนะครับ มีปล่อยเลขหมวดศูนย์ที่ราคาแบบว่าโอเคหน่อย แล้วก็มีกล่องสุ่มด้วยนะ แต่ว่ายังไม่บอกนะ เพราะว่าพี่เล็กไม่แน่ใจว่าจะจัดการทันไหมในเรื่องของกล่องสุ่ม กล่องสุ่มที่ว่านี้นะครับ ก็จะเป็นกล่องสุ่มเนี่ย 835 บาท กล่องสุ่มเนี่ยกล่องละ 835 บาทนะฮะ ก็คือมีหวยทั้งหมด 5 ใบ มีหวยทั้งหมดไม่ใช่ 835 มีหวยทั้งหมด 10 ใบ ไม่ใช่ 5 ใบ มีหวยทั้งหมด 10 ใบนะครับ 10 ใบเนี่ย 800 เนี่ยตกใบละ 80 บาท เป็นกล่องสุ่มนะ แต่เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าแอดมินน่ะเขาจะปล่อยกล่องสุ่มให้พี่เล็กเนี่ยกี่กล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสปอยกันอีกทีนึง แล้วก็ใคร F ก็คือจะให้กดรหัส แล้วก็เดี๋ยวระบบจะดูดไปเลยนะ เพราะว่าเป็นออเดอร์เดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ อาจจะเป็น 30 กล่อง 40 กล่อง 50 กล่อง แต่ก็คือจะมีกล่องละ 10 ใบ 10 ใบก็จะตก 800 บาท ค่าจัดส่ง 35 รวมทั้งหมดเป็น 835 บาท ก็ตกใบละ 80 บาท แต่คือเลือกเลขไม่ได้เป็นกล่องสุ่มตัวเลขนั่นเองนะ แต่ว่าก็คือจะทราบเลยว่าเป็นชุดเป็นหวยใบเนี่ยทั้งหมด 10 ใบนั่นเองนะครับ ทุกคนครับ เมื่อกี้นะ พอธูปดับแล้วนะ พอธูปดับหลอดไฟดวงที่พี่เล็กว่าเนี่ยกระพริบกระพริบเลยอ่ะ เหมือนจะดับ เหมือนหลอดไฟที่พี่เล็กว่าเนี่ยจะดับเลยอ่ะ เมื่อกี้นะ พี่เชอรี่บอกว่าที่แผงมีป้าน้อง ชุด 2 ใบ 4 ใบ 5 ใบ พี่เชอรี่ทักแอดมินไปเลยครับ น้องไอซ์รอรับออเดอร์อยู่นะ น้องไอซ์รอรับออเดอร์อยู่ เพราะว่าเมื่อเช้าพอดีเมื่อเช้าผมเนี่ยเคลียร์หลังบ้านแล้วเรียบร้อย และตอนนี้เป็นช่วงของน้องไอซ์และน้องไอซ์เอาแผงไปที่ร้านนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวรอดูแอดมินเขาจะจัดการกล่องสุ่มยังไงให้พี่เล็ก เดี๋ยวพี่เล็กค่อยมาโปรโมทอีกที เดี๋ยวพี่เล็กพูดไปเดี๋ยวมันจะไม่พ้องกับที่แอดมินเขาจะจัดการให้นะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากนะ ขอให้โชคดีร่ำรวยเฮงๆ พี่เชอรี่บอกว่าได้ครับน้องได้ครับได้ครับ โอเคครับผมนะ ไลฟ์สดคืนนี้เจอกันนะครับ แต่ยังไม่แน่นอนในเวลานะ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่เชอรี่นะครับ